มาเด้อ มากินຕຳຕ່ອນນຳໂບເພື່ອນໆຈ້າ นี่ ตำปลาหมึกกรอบ แล้วก็ยองัว หรือว่าผ้าขี้ริ้วงัว เห็นเพื่อนๆจ้า เห็นบ่ ตำน้ำปลาแดกยั่วๆเลยจ้า นัวนัวใส่เลือดหมูพร้อม นี่เห็นบ่ เลือดหมูกระเด้งขนาดเลยเพื่อนๆจ้า เลือดหมูนี่จับกันเป็นก้อนดีขนาดเลย เห็นบ่นี่เพื่อนๆจ้า นัวสุดๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ຕຳຕ່ອນ ຕຳຕ່ອນนี่ มีแต่ตอนทั้งนั้นเลย เห็นบ่ ปลาหมึกกรอบยั่วๆเลยจ้า เห็นบ่ อย่าลืมเข้าไปติดตามชมตอนโบกินเด้อ ว่าสิแซ่บสินัวส่ำใดเด้อเพื่อนๆเด้อ เห็นบ่ ตอนเป็นอ้วนลั่วซะเพื่อนๆจ้า โบฮักเพื่อนๆเมิดทุกคนเด้อเพื่อนๆเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อเพื่อนๆเด้อ Love you everyone. สบายดี อย่าลืมเข้าไปติดตามชมเด้อเพื่อนๆเด้อ ว่าโบ